สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ มีคำถามหนึ่งค่ะที่เอ่อหลายคนอาจจะสงสัยหรือเคยได้ยินมาบ้างว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ใครสักคนตรัสรู้ไปแล้ว คือภาพที่เรานึกๆกันอาจจะมีตั้งแต่แบบมีพลังวิเศษ เหินฟ้าได้ เป็นอมตะ หรือบางทีก็อาจจะนึกถึงภาพคนที่แบบเย็นชาไปเลย ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหมือนรูปปั้น วันนี้เราจะมาลองสำรวจคำตอบในมุมของพุทธศาสนาดูนะคะ โดยอ้างอิงจากเนื้อหาวิดีโอ YouTube ชื่อ What Happens After Enlightenment: The Buddha's Wisdom จากช่อง Buddhism Podcast ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจคำตอบของพระพุทธเจ้าจริง ๆ ค่ะ ซึ่งเอ่ออาจจะต่างจากที่เราเคยคิดไว้นะคะ แล้วก็น่าสนใจมากว่ามันเชื่อมโยงกับชีวิตเราเราท่านๆ ในปัจจุบันได้ยังไง เรามาดูกันค่ะว่า การตรัสรู้ในมุมนี้เนี่ยไม่ใช่การกลายเป็นยอดมนุษย์นะคะ แต่เป็นการตื่นจากความไม่รู้เป็นที่สุดแห่งทุกข์ทางใจยังไงเอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มไขความกระจ่างกันเลยดีกว่า จุดแรกเลยค่ะคำว่าตรัสรู้หรือโพธิเนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ครับ คำว่าโพธิ ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆเลยนะครับ คือการตื่นรู้หรือเห็นแจ้ง ไม่ใช่การได้พลังพิเศษอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นการตื่นขึ้นมาเห็นความจริง ความจริงของโลกของตัวเราเองอย่างชัดเจนที่สุดเลย ปราศจากม่านหมอกของสิ่งที่เรียกว่าเอ่อกิเลสนะครับ หรือความเศร้าหมองทางใจ โดยเฉพาะตัวหลักๆ เลยก็คือ ความอยากได้อยากมีหรือโลภะ ราคะ ความคัดเคืองไม่พอใจที่เรียกว่าโทสะ แล้วก็ความไม่รู้ความจริง หรือความหลงผิดคือโมหะครับ
อ๋อ เหมือนเราตื่นจากฝันร้ายมาเจอความจริงที่มันสว่างสว่างชัดๆ อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่เลย เป็นการเห็นความจริงแบบทะลุปลุกโปร่งเลย โดยเฉพาะความจริงเรื่องความทุกข์ แล้วก็หนทางที่จะดับความทุกข์ ที่เราเรียกว่าอริยสัจสี่นะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยความคิดนะ แต่เป็นการเอ่อประจักษ์แจ้ง คือเห็นด้วยใจตัวเองด้วยปัญญาอย่างสมบูรณ์เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วคำที่เราก็ได้ยินบ่อยมากๆอีกคำคือ นิพพานค่ะ คนมักจะนึกว่าเป็นสถานที่หรือเปล่าคะ แบบสวรรค์หรือภพภูมิพิเศษอะไรแบบนี้
ครับ อันนั้นเป็นความเข้าใจที่เอ่ออาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับ จริง ๆ แล้วนิพพานเนี่ยไม่ใช่สถานที่นะครับ แต่เป็นสภาวะ
สภาวะ
ครับ เป็นสภาวะของการดับ ดับไปอย่างสิ้นเชิงเลยของไฟกิเลสสามกองที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ คือความอยาก ความเกลียดชัง แล้วก็ความหลง พอเชื้อไฟพวกนี้มันหมดไป ไฟ คือความทุกข์ทางใจที่เกิดจากมันก็ดับลงด้วยครับ
ดับเหมือนไฟที่มันดับเพราะว่าไม่มีเชื้อแล้ว
ถูกต้องครับ ใช่เลย สภาวะที่เหลืออยู่ก็คือความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง เป็นอิสรภาพที่แท้จริง จิตจะสงบนิ่งมาก ปราศจากความกลัว ความกังวลใด ๆ เลย เป็นความสงบเย็นอย่างที่สุด พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าคำสอนทั้งหมดของพระองค์ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็มุ่งสอนอยู่เรื่องเดียวนี่แหละ คือเรื่องทุกข์แล้วก็ความดับสนิทของทุกข์ ซึ่งก็คือนิพพานนั่นเองครับ
อืม แล้วการที่เราทำความเข้าใจความหมายจริง ๆ ของคำเหล่านี้ให้ชัดเจนเนี่ยค่ะ มันสำคัญกับชีวิตเราตอนนี้ยังไงคะ นอกเหนือจากแค่รู้ศัพท์เทคนิคเฉยๆ
โอ้สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยให้เราตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิต หรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยได้ถูกต้อง คือถ้าเราเข้าใจผิดก็อาจจะนำเราไปสู่การแสวงหาที่ผิดทางไปเลย เช่น มุ่งหวังแต่สว่าง หรือว่ากลัวการดับสูญไปซะอย่างนั้น แต่ถ้าเราเข้าใจว่านิพพานคือการดับทุกข์ที่นี่ เดี๋ยวนี้จากการดับกิเลสในใจเราเอง เราก็จะมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนจิตใจในปัจจุบัน ไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรือรอหลังความตาย อันนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลโดยตรงเลยนะครับ ต่อคุณภาพชีวิต แล้วก็ความสงบสุขที่เราจะหาได้ในแต่ละวันเลยครับ
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆ แล้วผู้ที่ท่านบรรลุถึงสภาวะนี้แล้วเนี่ย ท่านใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ยังไงคะ คือยังมีร่างกายมีชีวิตประจำวันเหมือนคนทั่วไป หรือว่าต่างออกไปเลย
ตามคำสอนนะครับ ท่านก็ยังดำเนินชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไปเลยครับ ยังต้องกิน ต้องนอน ต้องเดิน ร่างกายก็ยังทำงานตามปกติ มีความรู้สึกหิว เหนื่อย หรือแม้แต่เจ็บป่วยทางกายได้เหมือนเดิมเลยครับ
อ้าวเหรอคะ แล้วต่างจากคนทั่วไปตรงไหนล่ะคะ ถ้ายังรู้สึกเจ็บป่วยได้เหมือนกัน
ธรรมดาอยู่แล้ว เช่น ปวดหัว ปวดท้อง อุบัติเหตุ อันนี้มันเลี่ยงยากนะครับ
เหมือนเราทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่คนทั่วไปเนี่ยพอโดนลูกศรดอกแรกเข้าไปแล้ว มักจะยิงลูกศรดอกที่สองใส่ตัวเองซ้ำเข้าไปอีก ลูกศรดอกที่สองนี่คือปฏิกิริยาทางใจครับ เช่น ความไม่พอใจ ความกลัว ความเศร้า ความหงุดหงิดกังวลที่เราสร้างขึ้นมาตอบโต้ความเจ็บปวดทางกายนั้นอีกทีหนึ่ง กลายเป็นทุกข์ใจซ้อนเข้าไปอีก
โอ้ยนึกภาพออกเลยค่ะ ปวดฟันก็แย่แล้ว ยังมาหงุดหงิด กลัวหมอฟัน กังวลเรื่องค่ารักษาอีก ทุกข์ซ้อนทุกข์จริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย แต่ผู้ที่ตรัสรู้แล้วเนี่ย ท่านจะประสบแค่ลูกศรดอกแรก คือรับรู้ความเจ็บปวดทางกายตามที่มันเป็นจริง แต่ไม่มีลูกศรดอกที่สองครับ คือจิตของท่านจะไม่ปรุงแต่งความทุกข์ทางใจขึ้นมาซ้ำเติมแล้ว ท่านเห็นความเจ็บปวดเป็นแค่สภาวะธรรมอย่างหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่เข้าไปยึดมั่น หรือต่อต้านมันด้วยความกลัวหรือความเกลียดชัง นี่แหละครับ คือการมีชีวิตอยู่โดยที่ปราศจากความทุกข์ทางใจ ถึงแม้ร่างกายอาจจะไม่สบายก็ตาม
อ๋อ เหมือนอยู่ในโลก แต่ใจไม่เปียกปอนด้วยความวุ่นวายของโลก คล้ายๆ ดอกบัวในโคลนตมแบบนั้นไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย เหมือนดอกบัวที่ไม่เปื้อนโคลน การกระทำต่างๆของท่านไม่ได้เกิดจากกิเลสแล้ว แต่เกิดจากปัญญาและก็ความกรุณาที่บริสุทธิ์ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น สอนธรรมะ ทำสิ่งต่างๆ ไปตามเหตุปัจจัย โดยไม่มีความเห็นแก่ตัว หรือความยึดติดในผลลัพธ์อะไรเลย เหมือนที่ท่านเปรียบว่าภูเขาหินแท่งทึบ ไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมฉันใด บัณฑิตก็ย่อมไม่หวั่นไหวเพราะนินทาและสรรเสริญฉันนั้น เป็นความมั่นคงจากข้างในจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วความรู้สึกเกี่ยวกับตัวตนล่ะคะ หรือคำว่าฉันเนี่ย มันหายไปเลยไหม หรือว่ามันเปลี่ยนไปเป็นยังไงคะ
ครับ เรื่องนี้ลึกซึ้งมากครับ ท่านยังคงมีสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้านะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบของชีวิต คือร่างกายรูป ความรู้สึกเวทนา ความจำสัญญา ความคิดปรุงแต่งสังขาร และก็การรับรู้วิญญาณ ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ยังทำงานอยู่นะครับ แต่ท่านไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวเรา หรือของเราอย่างแท้จริงอีกต่อไปแล้ว ไอ้ความเชื่อผิดๆที่ว่ามีอัตตาหรือตัวตนถาวรเป็นแก่นแท้นั้น มันถูกทำลายไปแล้วครับ
เหมือนเราใช้รถยนต์ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ารถยนต์คือตัวเราจริง ๆ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ หรือเหมือนเครื่องดนตรีที่มันเล่นเพลงได้ แต่จริง ๆ แล้วไม่มีนักดนตรีซ่อนอยู่ข้างในคอยบังคับ ท่านใช้กายใจนี้เป็นเหมือนเครื่องมือในการดำเนินชีวิต แต่ไม่ยึดติดว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง ท่านจะอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างสมบูรณ์ด้วยสติ คือความระลึกรู้ แล้วก็สมาธิคือความตั้งมั่น เห็นทุกอย่างมันเกิดดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน จิตก็เลยไม่ทุกข์ไปกับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงครับ
อืม สภาวะแบบนี้เองใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า นิพพานขณะยังมีชีวิตหรือสุอุปาทิเสสนิพพาน
ใช่ครับ ใช่เลย ในสภาวะนี้ไฟกิเลสมันดับหมดแล้ว แต่ร่างกายซึ่งเป็นผลของกรรมเก่า มันยังคงอยู่ ก็ต้องแก่เจ็บตายไปตามธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ วงจรการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ย มันจบสิ้นลงแล้ว เพราะว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดภพชาติใหม่ เช่น ตัณหาหรือความอยาก อุปาทานหรือความยึดมั่น แล้วก็อวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย มันถูกถอนรากถอนโคนไปหมดสิ้นแล้ว จะไม่มีการเกิดในภพภูมิไหนๆอีกต่อไปครับ
หมายความว่า จิตของท่านเป็นอมตะ ไม่ใช่ในแง่ที่ร่างกายไม่ตายนะคะ แต่ในแง่ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว
ถูกต้องครับ อมตะในแง่นั้นเลย คือจิตเป็นอิสระจากการเกิดและการตายในวงจรสังสารวัฏแล้ว ดังนั้นถึงแม้ร่างกายจะแตกดับไป ท่านก็ไม่มีความกลัวตาย เพราะท่านได้ละวางความคิดเรื่องตัวตน ที่จะตายไปแล้ว ท่านรู้ว่าสภาวะที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงนั้น มันไม่สามารถถูกทำลายได้ นี่คือสภาวะที่ค้นพบแล้วก็ประจักษ์แจ้งได้ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เองครับ
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยที่สุดเลยค่ะ แล้วหลังจากร่างกายแตกดับไป หรือที่เรียกว่าปรินิพพานแล้วล่ะคะ เกิดอะไรขึ้น ท่านไปอยู่ที่ไหน หรือว่ากลายเป็นอะไรไปคะ
ครับ คำถามนี้นำไปสู่ความเข้าใจเรื่องปรินิพพานซึ่งเป็นอิสรภาพขั้นสุดท้ายและก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับ มีเรื่องเล่าว่ามีพราหมณ์ท่านหนึ่งชื่อวัชโคตท่านเคยไปทูลถามพระพุทธทาสตรงๆเลยครับว่า หลังจากปรินิพพานแล้วเนี่ย พระตถาคตหรือผู้ตรัสรู้เนี่ยท่านยังมีอยู่หรือไม่ หรือว่าดับสูญไปเลย หรือทั้งมีอยู่และดับสูญหรือว่าทั้งไม่ใช่มีอยู่และไม่ใช่ดับสูญ
โห ถามครบทุกมุมเลยนะคะ แล้วพระพุทธเจ้าทรงตอบว่ายังไงคะ
พระองค์ทรงนิ่งครับ ไม่ทรงตอบคำถามเหล่านั้นเลย ซึ่งเรียกว่าเป็นอพยากตะปัญหา คือปัญหาที่พระองค์ไม่ทรงพยากรณ์หรือไม่ทรงตอบครับ
อ้าว ทำไมถึงทรงนิ่งล่ะคะ ดูเหมือนเป็นการเลี่ยงตอบหรือว่าคำตอบมันซับซ้อนเกินไปหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่การเลี่ยงนะครับ แต่การนิ่งนั่นแหละครับ คือคำตอบในตัวเอง พระองค์ทรงอธิบายว่า เพราะคำถามเหล่านั้นมันตั้งอยู่บนฐานความคิดแบบเอ่อคู่ตรงข้ามของมนุษย์เรานี่แหละ คือมีอยู่กับไม่มีอยู่ ซึ่งเป็นภาษาและก็กรอบความคิดของโลกนี้ มันไม่สามารถนำไปใช้อธิบายสภาวะปรินิพพานได้ ซึ่งมันอยู่เหนือคำพูด เหนือความคิด และก็เหนือคู่ตรงข้ามใด ๆ ทั้งสิ้น การพยายามตอบด้วยคำพูดเหล่านั้น มันมีแต่จะสร้างความเข้าใจผิด แล้วก็ความยึดมั่นในทิฏฐิหรือความเห็นที่ผิดๆมากขึ้นไปอีกครับ
หมายความว่าสภาวะนั้นมันเกินกว่าที่เราจะจินตนาการหรือใช้คำพูดแบบโลกโลกไปอธิบายได้เลย
ถูกต้องครับ ใช่เลย พระองค์จึงทรงใช้อุปมาเรื่องไฟดับเพื่อช่วยให้เข้าใจ พระองค์ตรัสถามวัจโคตว่า เมื่อไฟกองหนึ่งมันดับลง เพราะหมดเชื้อแล้วเนี่ย เราบอกได้ไหมว่าไฟนั้นมันไปทางทิศไหน ทิศเหนือ ใต้ออกตก บอกได้ไหมครับ
ก็บอกไม่ได้นะคะ มันก็แค่ดับไปเฉยๆ
ไปเพราะหมดเหตุปัจจัยคือเชื้อเพลิง เช่นเดียวกันเลยครับ เมื่อผู้ตรัสรู้ปรินิพพาน ท่านก็ไม่ได้ไปไหนหรือกลายเป็นอะไร สภาวะนั้นไม่ได้ผูกติดอยู่กับเงื่อนไขใด ๆ ที่จะให้เรากล่าวได้ว่าท่านเป็นอย่างนั้นหรืออย่างนี้อีกต่อไป มันคือการดับลงอย่างสมบูรณ์ของกระบวนการปรุงแต่งทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ การไม่ตอบก็คือการชี้ว่าคำถามนั้นมันตั้งผิดฐานตั้งแต่แรก ไม่สามารถใช้ตรรกะแบบโลกโลกไปวัดได้ แล้วสภาวะนี้ก็คือที่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน หรือนิพพานแบบไม่มีอะไรเหลือเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือการดับสนิทของขันธ์ห้า แล้วก็ปัจจัยทั้งหมดที่จะก่อให้เกิดชีวิตในภพต่อไป แต่นี่ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่การดับสูญของตัวตนนะ เพราะอย่างที่คุยกันแล้ว พระองค์สอนว่ามันไม่มีตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรอยู่แล้วตั้งแต่แรก แต่มันคือการสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ของกระบวนการความเป็น หรือภพ becoming คือสิ้นสุดวงจรการเกิดและการตาย เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่ถูกต้มจนสุกนะครับ ถึงจะยังดูเหมือนเมล็ด แต่ก็เพาะให้งอกไม่ได้อีกแล้ว เหตุปัจจัยมันหมดแล้ว นี่คือที่สุดแห่งทุกข์จริง ๆ คืออิสรภาพที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ แล้วถ้าไม่มีอะไรเหลืออยู่แบบนั้น แล้วอะไรคือสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญ หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อไปล่ะคะ ถ้าอย่างนั้น
สิ่งที่ยังคงดำรงอยู่แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงเลยนะครับ ก็คือพระธรรมครับคำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงอยู่ เป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง เป็นแผนที่ที่จะนำผู้ปฏิบัติไปสู่ความสงบและอิสรภาพนั้นได้ต่อไป ดังที่พระองค์ตรัสไว้นะครับว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ดังนั้นจุดเน้นจึงไม่ใช่การไปคาดเดาเรื่องหลังความตายที่เราไม่อาจรู้ได้ แต่คือการกลับมาศึกษาและก็ปฏิบัติตามธรรมในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นความจริงแล้วก็เข้าถึงอิสรภาพนั้นด้วยตัวเราเองครับ
ฟังดูแล้วหลักการเหล่านี้ลึกซึ้งมากเลยค่ะ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราเราท่านๆที่ยังไม่ได้ตรัสรู้เนี่ยค่ะ จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างคะ หรือว่าต้องรอให้บรรลุธรรมขั้นสูงก่อนถึงจะเริ่มได้
โอ้ไม่จำเป็นต้องรอเลยครับ อันนี้คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลย เราสามารถเริ่มต้นได้ทันที แม้จะเพียงเล็กน้อย ก็สามารถนำความสงบและความชัดเจนเข้ามาในชีวิตได้เลยครับ หัวใจสำคัญที่นำมาใช้ได้เลย คือการฝึกปล่อยวางครับ
Letting go.
คำว่าปล่อยวางนี่คือไม่ต้องสนใจอะไรเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ายังไงไปเลยนะครับ แต่เป็นการค่อยๆคคลายความยึดมั่นถือมั่นที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ อย่างแน่นหนาเกินไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความเชื่อ สิ่งของที่เราเป็นเจ้าของ บทบาทหน้าที่ที่เราแบกเอาไว้ หรือแม้กระทั่งภาพลักษณ์ตัวตนของเราเอง การฝึกปล่อยวางคือการที่เราเริ่มสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ แล้วก็สถานการณ์ในชีวิตด้วยใจที่มันผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ตึงเครียดจนเกินไปครับ
โดยเฉพาะเวลาที่อะไรๆมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้
ใช่เลยครับ ใช่เลย การปล่อยวางช่วยให้เรารักษาสมดุลทางใจได้ดีขึ้นมาก เมื่อเจอความผิดหวัง การเปลี่ยนแปลง หรือเรื่องไม่คาดฝัน ลองสังเกตดูสิครับ เวลาเรายึดอะไรไว้แน่นๆเนี่ย พอสิ่งนั้นมันเปลี่ยนไปหรือไม่ได้ดั่งใจ เราจะทุกข์มากเลย แต่ถ้าเราหัดมองว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ใจเราก็จะทุกข์น้อยลง ยอมรับความจริงได้ง่ายขึ้นครับ
การมีสติรู้ตัวหรือ mindfulness ดูจะเป็นเครื่องมือสำคัญมากๆเลยนะคะในเรื่องนี้
ถูกต้องครับ การฝึกสตินี่คือการหัดเฝ้าดู ความคิด ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจเรา โดยไม่จำเป็นต้องรีบเข้าไปตัดสินว่า ถูก ผิด ชอบ ไม่ชอบ หรือพยายามไปกดข่มมัน ผลักไสมัน หรือไหลตามมันไป แค่รู้ทันเฉยๆครับว่า ตอนนี้กำลังรู้สึกอะไรกำลังคิดอะไร พอเราทำบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นรูปแบบของใจตัวเอง เห็นว่าไอ้ความยึดติด ความอยาก หรือความต่อต้านเนี่ย มันสร้างความเครียดและความทุกข์ให้เราได้ยังไง
อ๋อ เหมือนเราเริ่มเห็นเจ้าลูกศรดอกที่สองที่เราชอบยิงใส่ตัวเองชัดขึ้นชัดขึ้น
ใช่เลยครับ พอเห็นบ่อยๆ เราก็เริ่มมีทางเลือกที่ไม่ยิงมันออกไป หรือคลายความยึดมั่นในลูกศรนั้นลงได้ การตระหนักรู้ง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ คือการค่อยๆ คลายปมความทุกข์ในใจเรา ทีละน้อย ทีละน้อยนำมาซึ่งความรู้สึกเบาสบาย อิสระมากขึ้น แล้วการปล่อยวางนี้ยังส่งผลดีต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยนะครับ พอเราลดความคาดหวังที่มาจากความเห็นแก่ตัวลง เราจะฟังคนอื่นมากขึ้น อดทนมากขึ้น ใส่ใจมากขึ้น ความรักความเมตตาก็จะเกิดขึ้นอย่างจริงใจ ไม่ใช่เพื่อหวังผลตอบแทนครับ
ค่ะ หมายความว่าหนทางสู่ความสงบหรือนิพพานเนี่ยไม่ใช่แค่เป้าหมายที่อยู่ไกลๆปลายทาง แต่เป็นวิถีที่เราปฏิบัติได้ในทุกขณะเลย
ถูกต้องครับ นิพพานไม่ใช่แค่จุดหมาย แต่เป็นวิถี แห่งการดำเนินชีวิตด้วยความตื่นรู้ และความชัดเจนในปัจจุบันขณะ หลักการปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เช่น ศีลสมาธิปัญญา ก็คือเครื่องมือสนับสนุนการเดินทางนี้ในชีวิตประจำวันของเรานี่เองครับ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆนะครับ เริ่มจากศีล คือการดำเนินชีวิตที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่น การรักษาศีลห้า การพูดจาด้วยความจริงใจ ไม่โกหก ไม่พูดทำร้ายจิตใจคนอื่น การทำงานที่สุจริต สิ่งเหล่านี้สร้างความสงบในความสัมพันธ์และก็ในใจเราเอง ฝึกสมาธิ อาจจะแค่ลองอยู่กับลมหายใจตัวเองสัก ห้า นาที สิบ นาที สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าสุขหรือทุกข์ โดยไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อ แค่รู้ทัน นี่คือการฝึกไม่ให้เราโดนลูกศรดอกที่สองไงครับ เจริญปัญญา คือการหมั่นพิจารณาความจริงของชีวิต เช่น ทุกอย่างไม่เที่ยงนะ เปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรเป็นตัวตนของเราจริง ๆ เมื่อเจอเรื่องไม่ถูกใจ เช่น รถติด ผิดนัด ลองถามตัวเองดูว่า ที่หงุดหงิดเนี่ย เพราะสถานการณ์ หรือเพราะใจเราที่ไม่ยอมรับความจริงกันแน่ ก็อยากชวนให้ลองนำหลักการเหล่านี้ ไปลองพิจารณาแล้วก็ฝึกฝนดูนะครับ ไม่ใช่แค่เชื่ออย่างเดียวนะ แต่ลองปฏิบัติด้วยตัวเอง ค่อยๆทำค่อยๆ สังเกตผล แล้วก็ให้คำสอนนี้เป็นเหมือนเพื่อนนำทาง เข้าสู่ความสงบภายในของเราเองครับ
ฟังดูแล้วนะคะคำตอบของพระพุทธเจ้าต่อคำถามที่ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังการตรัสรู้เนี่ยมันครอบคลุมตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ การใช้ชีวิต ไปจนถึงสภาวะหลังความตายเลย แต่หัวใจสำคัญดูเหมือนจะอยู่ที่การตื่นรู้แล้วก็การดับทุกข์ในปัจจุบันขณะนี้เองนะคะ
ใช่ครับ ใช่เลย นิพพานไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องลึกลับหลังความตายเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือวิถีแห่งการเห็นและการเป็น ที่เราเข้าถึงได้ในทุกขณะเลย ผ่านการปฏิบัติง่าย ๆ อย่างการปล่อยวางและการมีสติ ความสงบนั้นมันมีอยู่แล้วนะครับ รอให้เราค้นพบ
มูลของเราที่อยากฝากไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อค่ะ คือแหล่งข้อมูลเขาเน้นว่าสิ่งที่ดำรงอยู่และเป็นที่พึ่งแท้จริง คือพระธรรมคำสอน แล้วก็มีพุทธพจน์ที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย การที่เราพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็นำหลักธรรมเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราแม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ มันอาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้เราได้สัมผัสหรือเชื่อมโยงกับปัญญาอันไร้กาลเวลานั้นในแบบของเราเอง เป็นไปได้ไหมคะ แล้วจะเป็นไปได้อย่างไร ลองเก็บไปพิจารณากันดูนะคะ